สวัสดีค่ะพบกับรายการพบหมอในบ้านนะคะรายการที่นำเสนอเนื้อหาสาระความรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพค่ะไม่ว่าจะเป็นสาเหตุวิธีการป้องกันหรือแม้แต่วิธีการรักษานะคะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่สามารถเกิดขึ้นได้กับตัวเราค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับในวันนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับต้อนะคะ ต้อถนอมดวงตาห่างไกลต้อลมและต้อเนื้อค่ะคุณผู้ชมคะดวงตาถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมากที่สุดเหมือนกันนะคะแต่ว่าดวงตาก็สามารถที่จะเสื่อมไปได้ตามวัยแต่ว่าสิ่งสำคัญนะคะนั่นก็คือการดูแลด้วยภาวะปัจจุบันนี้นะคะก็มีปัจจัยหลายๆอย่างค่ะทำให้ดวงตาของเราเนี่ยต้องประสบกับ ฝุ่นหรือว่าอะไรต่างๆนะคะที่จะทำให้เกิดขึ้นได้นะคะโดยเฉพาะ เวลาเราโดนลมหรือว่าภูมิอากาศต่างๆนะคะทำให้ตาของเราอาจจะเกิดโรคได้ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันได้รับเกียรติจาก รองศาสตราจารย์พิเศษนะรองศาสตราจารย์พิเศษนะคะนายแพทย์พิพัฒน์ คงทรัพย์ค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะสาขาจักษุวิทยาโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีที่จะมาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับต้อลมและก็ต้อเนื้อกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยคะอย่างที่บุ๊กบอกไปว่าดวงตาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของคนเลยนะคะแล้วก็ปัจจัยที่ทำให้คนเป็นเนี่ยก็มีมากมายในปัจจุบันนี้อยากถามก่อนว่าต้อลมกับต้อเนื้อมันมีลักษณะการเกิดหรือว่าการเป็นแตกต่างกันยังไงคะ
ครับ ครับ สำหรับต้อลมก่อนนะครับ
ค่ะต้อลม
ต้อลมก็เราก็จะเห็น เป็นเนื้อเยื่อสีเหลืองๆนะฮะบริเวณหัวตานะครับหรือหางตานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนต้อเนื้อเราก็จะเห็นเป็น เนื้อเยื่อสีชมพูหรือสีแดงนะครับอยู่บริเวณหัวตาเป็นรูปสามเหลี่ยมงอกเข้าไปในกระจกตาดำนะตรงกลางตาดำนะครับ
ค่ะ
สองอันนี้ ก็จะต่างกันเมื่อไรที่มันอยู่เฉพาะตาขาวอย่างเดียวนะครับเขาเรียกว่าต้อลมนะฮะเมื่อไรก็ตามถ้ามันลามเข้ามาในตาดำแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่า1 มิล 2 มิล 3 มิลเข้ากลางตาดำเขาจะเรียกต้อเนื้อครับ
อ๋อตอนแรกปุ๊กก็เข้าใจว่าต้อเนื้อเนี่ยหมายถึงลักษณะเหมือนเนื้องอกออกมาจากดวงตาหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ก็เป็นเนื้อ เนื้อเยื่อตาขาวที่ผิดปกตินะฮะที่มันงอกเข้าไปในตาดำ
อ๋อที่มันงอกเข้าไปเกินในตาดำ
ใช่ครับ
แต่ถ้ามันอยู่ในส่วนของตาขาวก็จะเป็นต้อลม
ต้อลมครับ
เฉยๆทำไมเขาถึงเรียกแตกต่างกันนะคุณหมอทั้งๆที่มันก็เกิดมาจากไอ้ตัวเดียวกันเพียงแต่ว่ามันเลื่อนไปผิดที่แค่นี้เอง
ครับ ก็อันนี้ชื่อก็คงสมัยโบราณคนโบราณตั้งไว้ให้นะครับ
<laughs>
ต้อลมก็อาจจะเป็นเพราะโดนลมโดนฝุ่นใช่ไหมฮะครับส่วนต้อเนื้ออาจจะเห็นว่าเป็นลำเป็นของ
ค่ะ อ๋อมันเข้าไป
รูปสามเหลี่ยมเข้าไปในตาดำเงี้ยครับ
มันก็ลักษณะเหมือนมีเนื้อมาบังอะไรเงี้ยนะคะ
เนื้อเยื่อใช่ครับฮะ
นี่มาถามถึงสาเหตุแล้วก็ปัจจัยกันบ้างดีกว่านะคะว่าคนไทยเนี่ยมีปัจจัยแล้วก็สาเหตุอะไรถึงทำให้เป็นโรคของถ้าเราเรียกโรคได้ไหมคะเขาเป็นโรคได้ไหม
ครับ ก็น่าจะได้นะฮะ
<laughs> เป็นต้อลมและต้อเนื้อดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะดูรุนแรงเกินไป
ได้ครับ ครับครับ ครับก็บ้านเรามันอยู่เขตอะไรฮะศูนย์สูตรใช่ไหมฮะเขตร้อนนะครับแดดก็จ้านะครับนะ
ค่ะ
บ้านเราก็จะสัมผัสกับแสงแดดค่อนข้างจะเยอะ
อันนี้แสงแดดมีผลกับดวงตาเราโดยตรงเลยเหรอคะ
โดยตรงครับแสงแดดเราจะมีแสงอุลตราไวโอเลตนะครับแสงอุลตราไวโอเลตเนี่ยส่วนใหญ่ก็
ค่ะ
ส่วนหนึ่งมันกรองมาจากชั้นโอโซน อยู่ชั้นข้างนอกของโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะส่งแสง UV ลงมาส่วนหนึ่งก็กรองไว้ข้างบนแล้วส่วนหนึ่งยังเล็ดลอดลงมานะฮะ
อ
นะคืรับ
ม
นี่ส่วนหนึ่งที่บอกว่าไอ้โลกร้อนเนี่ยโอโซนมันหายไปใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะปัจจุบันนี้เห็นแบบคนโอ้โหรณรงค์ยังไงก็ยังช่วยกันยับยั้งไม่อยู่ก็เลยพุ่งตรงมาที่เราอย่างเต็มที่
เต็มที่ครับแล้วบ้านเราก็รับเยอะหน่อยครับเพราะแดดจัดนะครับอันแรกก็คือโดนแสงแดดนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็สายลมนะครับ
ค่ะ
ลมที่แรงอยู่ชายทะเลอะไรพวกนี้ก็ทำให้เกิด ต้อลมนี่อักเสบได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
อันที่สามเรื่องฝุ่นครับ
อืม
ทำงานที่มีฝุ่นเยอะๆนะฮะก็ทำให้ตาได้รับการระคายเคืองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เนื้อเยื่อมันเจริญผิดปกติมาได้ครับ
คุณหมอคะแล้วงี้เท่ากับว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์นี่ก็ถ้าสมมติไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกหรือแว่นตานี้ก็มีสิทธิ์โอกาสเสี่ยงที่จะเป็น ต้อลมได้มากที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าขับมอเตอร์ไซค์หรือขับ รถที่เราไม่ได้สวมแว่นนะฮะ
ค่ะ
ลมก็จะตีโดยตรงนะฮะเข้าตาเราโดยตรงฮะครับ
อื ม ค่ะ แล้วทีนี้นะคะอาการของต้อทั้งสองชนิดเนี่ยลักษณะที่บ่งบอกหรือว่าเป็นออกมาให้เราเห็นเนี่ยอย่างชัดเจนนะคะ
ครับ
คือเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นยังไงก่อนคะถึงได้จะต้องเข้ารับการรักษาแล้วเยอะแล้วอะไรเงี้ย
สำหรับอาการของต้อลมและต้อเนื้อใช่ไหมสองอันนี้ถ้าเป็นไม่เยอะ
ค่ะ
เป็นนิดหน่อยเนี่ยมันก็ไม่มีอาการอะไรนะครับ
ค่ะ
ต้อเนื้อต้อลมว่า
มันจะเริ่มลามมันจะเริ่มเป็นตั้งแต่ตรงไหนก่อนคะคุณหมอ
ต้อลมเราอาจจะเห็นเป็นเนื้อเยื่อเหลืองๆนะครับตรงหัวตาเฉยๆโดยที่เรา
ส่วนมากจะขึ้นบริเวณหัวตาก่อนใช่ไหมคะ
หัวตาก่อนฮะที่ขึ้นหัวตากับหางตาเพราะว่ามันสัมผัสลมโดยตรงนะฮะทางด้านบนด้านล่างเรามีเปลือกตาปิดอยู่ครับ
อ๋อมันมีเปลือกตาปิดอยู่
ก็จะเป็นทั้งหัวตากับหางตาที่จะมีเนื้อเยื่อขึ้นมานี่ก็ต้อลมนะแต่ว่าถ้าคนไข้ที่
ค่ะ
เป็นต้อเนื้อเราก็จะเห็นว่ามันมีเนื้อเยื่อบริเวณหัวตานูนขึ้นมาแล้วก็ค่อยงอกเข้ามาในตาดำฮะ
มันเข้าไป อ๋อ
ถ้าคนไข้ที่ไปสัมผัสลมสัมผัสแดดหรือฝุ่นเนี่ยแล้วเขาไม่ได้ป้องกันนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็ทำให้เกิดการอักเสบนะพออักเสบก็จะมีอาการเคืองตานะฮะ
อืม
ตาแดงน้ำตาไหลนะฮะบางคนจะปวดตาได้บางคน
ค่ะ นะคะ
นอนคือกลับมาทำงานเสร็จเรียบร้อยตอนเย็นปวดตามากฮะ
คิดว่าตัวเองเหนื่อยเครียดมาหรือเปล่า
เราจะปวดตาได้ฮะ
แต่จริงๆแล้วก็เป็นด้วยสายตาที่อาจจะเป็นต้อพวกนี้ได้ใช่ไหมคะ
เป็นต้อนี้ครับฮะ
คุณหมอคะแล้วอาการแทรกซ้อนในลักษณะของตอนที่เราเป็นที่เราคิดว่าเราเป็นต้อลมอย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าเป็นต้อลมเนี่ยบางทีถ้ายังไม่ลามเข้าดวงตาดำเนี่ย
ครับ ฮะ
ก็ยังไม่ต้องเข้ารับการรักษาก็ได้
ครับ
ทีนี้ตอนที่เป็นเนี่ยมันมีสามารถมีอาการแทรกซ้อนอะไรเข้ามาได้ไหมคะ
ก็อย่างที่แจ้งในตอนแรกนะฮะต้อลมต้อเนื้อถ้าเขาอยู่เขาเฉยๆเขาไม่มีอาการอะไรนะฮะแต่เราออกไปนอกบ้านขับมอเตอร์ไซค์นะฮะเราไม่ได้สวมหมวกกันน็อกไม่ได้ปิดกระบังลมนะฮะ
อืม ค่ะ เพิ่มเข้าไปอีก
ก็โดนลมตีจังๆก็เกิดอักเสบนะครับอักเสบก็จะแดงนะฮะอันนี้ถ้าเกิดการอักเสบเนี่ยมันก็จะมีอาการให้เราเห็นนะเช่นปวดตาน้ำตาไหลเคืองตามากนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะต้องไปพบแพทย์อย่างเงี้ยนะครับฮะ
อืมพบแพทย์แล้วทีนี้แพทย์จะรักษาให้ยังไงดีคะถ้าเกิดว่าเป็นต้อลมอยู่ถ้าเกิดเป็นต้อลมเฉยๆนี่เข้าไป รับการรักษาได้ไหมคะ
ต้อลมเฉยๆเป็นน้อยนี่เราสามารถดูแลตัวเองได้นะครับ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านแล้วก็หลีกเลี่ยงนะฮะไม่ให้โดนลมโดนฝุ่นนะครับ
อืม แล้วในส่วนของต้อเนื้อล่ะคะคุณหมอ
ทั้งสองอันเนี่ยนะผมจะแยกเป็น3กรณีเนาะ
ค่ะค่ะ
กรณีแรกก็คือ มันไม่อักเสบนะฮะ
ไม่อักเสบ
มันเป็นเล็กน้อยนะ
ค่ะ
ก้อนเป็นหัวเล็กๆประมาณสักถ้าเราดูนะมันเข้าไปในตาดำสักไม่เกิน2มิลลิเมตรเนี่ยพวกนี้เรายังไม่ต้องผ่าตัดหรือไม่ต้องรับการรักษาอะไรนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนกรณีที่2ก็คือว่า มันเป็นเยอะหรือมากก็แล้วแต่แต่ว่ามันมีการอักเสบนะครับ
อืม
มันทำให้เรามีการปวดตานะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องไปพบจักษุแพทย์เพื่อรับยามาหยอดนะฮะจะได้หายอาการนี้นะฮะ
ค่ะ
ส่วนกรณีที่3เนี่ย
อืม
ต้อเนื้อหรือต้อลมมันใหญ่นะฮะมันใหญ่มากลามเข้าไปกลางตาดำเนี่ย
ค่ะ ติดแล้ว
มันทำให้คนไข้เนี่ยอาจจะตามัวลงนะครับ
ค่ะ
พอตามัวลง หรือมีอาการอักเสบบ่อยๆเนี่ย พวกนี้เราต้องไปลอกออกนะฮะผ่าตัดลอกออกครับ
อื ต้องก็คือในส่วนของคนที่เป็นมากๆส่วนมากเขาก็จะทำการผ่าตัดให้
ครับ
ผ่าตัดลอกออกนี่คุณหมอบอกว่าการผ่าตัดลอกออกเมื่อสักครู่นี้คุยลอกนอก ลอกนอกกันนะคะว่ามีการผ่าตัดเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ว่าผ่าตัดทิ้งออกไปอย่างเดียวแล้วก็ปล่อยไม่ใช่ในลักษณะทางการแพทย์การรักษาผ่าตัดนี่เขาก็มีขั้นตอนยังไงคะคุณหมอ
ครับ ครับก็สำหรับคนไข้ที่ต้อเนื้อก้อนใหญ่ๆใช่ไหมเราส่วนใหญ่เราจะใช้ประมาณสัก4
ค่ะใช่ใช่
มิลขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
จากขอบของกระจกตาดำนะฮะนะถ้ามันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเราก็
อืม
แนะนำให้ไปลอกทั้งนี้ต้องดูอายุของผู้ป่วยด้วยนะครับถ้าอายุผู้ป่วยยังน้อยเนี่ยอาจจะชะลอไปก่อนได้นะแต่ถ้าอายุเขามากแล้วเนี่ยเราก็พิจารณาลอกให้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลาเราลอกให้เนี่ย คุยตอนแรกแล้วว่าเราอาจจะลอกให้เฉยนะฮะตัดแต่เฉพาะหัวต้อเนื้อนะฮะทิ้งไปเลยนะฮะครับแล้วหลังจากนั้นอาจจะเย็บไปนิดหน่อยนะครับนะฮะอันนี้เราปล่อยส่วนที่เหลือไว้เปล่าๆอย่างนั้นนะครับหรือเราอาจจะเนื้อเยื่อของเราส่วนที่ยังดีด้านบนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ตัดทิ้งไปเลย ค่ะ ค่ะ
เอามาแปะเอาไว้แล้วก็เย็บแผลสัก 4-5 เข็มนะครับเพื่อป้องกันการขึ้นซ้ำนะฮะได้นะฮะ
เย็บอื ม ค่ะ คุณหมอคะแล้วที่คุณหมอบอกว่าตัดเอาไว้เฉยๆแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ที่อาจจะมีการเย็บเล็กน้อยนี่
ครับ
แล้วตรงนั้นนี่เยื่อเดี๋ยวจะขึ้นมาเองเหรอคะ
เนื้อเยื่อเขาจะหายเองได้ครับหาย
อ๋อก็เดี๋ยวจะมาประสานปิดกันสนิทเหมือนเดิม
ครับถ้าหายเร็วก็ไม่ค่อยดีครับ มันจะอากาศโอกาสเป็นขึ้นซ้ำได้ง่ายนะฮะครับ
เหรอคะอ๋อต้องอ้อหายช้าด้วย
ถ้าเขาหายช้าหน่อยก็ การขึ้นซ้ำก็ลดลงนะครับ
อ๋อ
ครับ ถ้าทิ้งไว้เฉยเนี่ยโอกาสขึ้นซ้ำตั้ง 40% นะ
เหรอคะ
ลอก10คนนี้ก็จะมีสัก4คนนะฮะขึ้นซ้ำได้อีก
แต่ว่าในอัตราของการที่เราจะเอา ผนังตาด้านบนเนี่ยเนื้อเยื่อด้านบนเนี่ยมาแปะติดเย็บตรงนั้นจะมีอัตราที่ไม่ขึ้นซ้ำมากกว่าน้อยกว่า
ครับ ครับ น้อยกว่าครับ
อ๋อนะคะ
สมมุติว่าเราปล่อยไว้เฉยเนี่ยขึ้นซ้ำสัก 40% นะฮะ
อืม
ถ้าเราเอาเนื้อเยื่อของเราเองมาเย็บแปะไว้เนี่ยโอกาสขึ้นซ้ำอาจจะเหลือสักไม่ถึง
มาติด
10% เนี่ยครับฮะ
อื ส่วนมากก็คน อย่างนี้ถ้าเกิดทางการแพทย์นี่จะให้ทางผู้ป่วยเนี่ยเขาตัดสินใจเองหรือว่าแพทย์เป็นคนพิจารณาเองอะคะ
เราก็บอกคนไข้ก่อนนะฮะหนึ่งเรื่องอายุถ้าอายุน้อยๆคงต้องทำแน่ๆนะครับว่าต้องเอาเนื้อเยื่อของตัวเองมาแปะนะครับนะแต่ถ้าอายุมากแล้วแพทย์อาจจะพิจารณาให้ว่าอาจจะไม่ต้องแปะก็ได้นะครับยังมีทางเลือกอื่นที่สามารถนำมาใช้ร่วมกับการลอกต้อเนื้อได้ครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เช่นใช้รังสีเบต้านะฮะใช้สารเคมีบางตัวนะครับหรือใช้รกเด็กนะฮะ
อืม รกเด็กก็ได้เหรอคะ
ใช่ครับรกเด็กเอามาแปะไว้นะฮะ
อืม
เราจะใช้ในกรณีไหนเราใช้กรณีที่ ต้อเนื้อเช่นเป็นทั้งสองหัวหัวตาก็เป็นหางตาก็เป็นเนี้ยนะฮะเราไม่สามารถจะเอาเนื้อดีๆ
ค่ะ มาตรงไหนได้แล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับก็เอารกเด็กต้องผ่านกระบวนการนะครับไม่ใช่ถือว่าตัดมาแล้วมาแปะเลยไม่ได้ครับต้องผ่านกระบวนการ
ค่ะ อืม แต่มันเข้ากันได้ใช่ไหมคะหรือว่าต้องมีการตรวจก่อนว่าสามารถที่จะเข้าร่วมกันได้ไหมแบบนี้จริง
อ๋ออันนั้นไม่ต้องคือเราไม่ต้องตรวจนะคือแต่ว่าต้องตรวจ
เชื้อ
เลือดตรวจเชื้อโรคต่างๆของคนที่เอามาเนี่ยมีเชื้อโรคอะไรมาหรือเปล่าแล้วผ่านกระบวนการนะฮะไป
อ๋อ ว่ามีติดมาไหม อืม
ฟรีซในห้องเย็นแล้วก็เอามา แช่น้ำยานะฮะถึงจะมาใช้ได้
ค่ะ ไม่เหมือนกับการปลูกถ่ายอะไรต่างๆที่ต้องแบบเหมือนกับเข้ากันได้อะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ต้องครับเราใช้เนื้อเยื่อฐานของเซลล์เอามาใช้ฮะครับ
อ๋อเอาแค่ตรงนั้นมาใช้
ครับฮะ
ค่ะ
เราปล่อยให้เซลล์มันตายแล้วนะครับถึงมาใช้
อืมจริงๆแล้วถ้าพูดตรงนี้แล้วน่ากลัวนะคะถ้าเกิดว่าทางเป็นไปได้เลยไม่เป็นจะดีกว่านะคะเรามาดูในเรื่องของวิธีการป้องกันคุณหมอคะเราจะป้องกันยังไงดีเพราะว่าปัจจุบันนี้อัตราความเสี่ยงนะคะที่เราจะเป็นเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเลยในปัจจุบันนี้อย่างที่ปุ๊บบอกไปว่า สมัยนี้มอเตอร์ไซค์
ครับ
สะดวกรวดเร็วนะคะไปไหนก็คล่องตัวแล้วก็ในเรื่องของฝุ่นละอองแสงแดดเนี่ยเราหลีกเลี่ยงยังไงมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเราต้องอยู่ในสภาพแบบนี้อยู่แล้วอันนี้เราทำไงดีคะ
ครับ ครับ ครับอันแรกพิธีกรเขาบอกแล้วนะครับว่าเราต้องหลีกเลี่ยงนะลมฝุ่นและแดดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราออกไปกลางแจ้งเนี่ยมันก็แดดจัดใช่ไหมเราอาจจะต้อง หลบเลี่ยงเวลาอาจจะ
ที่ร่ม <laughs>
อันแรกก็อาจจะหลบเวลาเราไม่ไปตอนช่วง 10 โมงถึงบ่าย 3 โมงเนี้ยนะครับซึ่งนี้
ค่ะ
UV มันจะสูงนะฮะอาจจะออกไปข้างนอกืช่วงเช้า
อ ม
แล้วก็ช่วงเย็นนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่เลี่ยงไม่ได้นะฮะต้องไงก็ต้องออกไปเขาอาจจะต้องสวมหมวกที่มีปีกกว้างๆหน่อยนะครับเพื่อกันแสง
คือหมวก ค่ะ
UV นะครับอันที่สองอาจจะต้องใส่แว่นที่กันแสง UV ได้นะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับคนที่ทำงานที่มีเชื่อมโลหะอะไรพวกนี้ซึ่งมีรังสี UV เหมือนกัน
อ๋อ
อาจจะต้องใส่หน้ากากนะฮะแล้วก็แว่นตากันแสง
ค่ะ
UV ด้วยครับ
อืมถ้าเกิดว่าอย่างปุ๊กนะคะก็จะออกแดดก็คงจะคุมร่ม
ครับ
<laughs> เป็นคุณนายนิดนึง <laughs> โอเค
เดี๋ยวนี้มีร่มกันแสง UV ด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องของต้อลมและต้อเนื้อนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและเราจะต้องใส่ใจดูแลนะคะสำหรับในช่วงหน้าค่ะเราเปิดสายให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะได้โทรเข้ามาสอบถามกับคุณหมอได้โดยตรงนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 039471090 ค่ะพักกันครู่เดียวช่วงหน้ามาติดตามกันต่อค่ะ